ฟังให้ติดหู พูดให้ติดปาก กับรายการ ชบาแก้ว Talking Ghost ไลฟ์สดทาง Facebook ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สามทุ่มตรง สวัสดีค่ะ น้องตุ๊กติ๊ก
ค่ะพี่เอ
โอ๋เค โทษที รอนานไหม
ไม่จ้าทำงานไปด้วย
<laughs> เอาทำงานไปด้วยใช่ไหม โอเค
ใช่ค่ะ
เออเมื่อสักครู่นี้น้องตุ๊กติ๊กยังฟังพี่เอ๋อยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่ค่ะ
เสียงชัดไหม ภาพชัดไหมเอ่ย
ชัดค่ะพี่เอ๋ชัดชัด
ชัดเนอะเออเราเมื่อสักครู่นี้ฟังเรื่องของพี่ศักดิ์หรือเปล่า
ฟังอยู่ค่ะ
เนอะ พี่ศักดิ์นี่ต้องขอขอใช้คำว่า อย่าเล่นพี่เรนจริงๆ เออ อยากเห็นเปรตอย่างนี้ แล้วเพื่อน โอ้โห พี่ก็ไม่เออ
ใช่ใช่
ไม่อยากจะว่าเนอะความพี่เรนของพี่มันก็มี เออ ว่าเขาอีเหนาเป็นเอง
ค่ะ
<laughs> ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงตุ๊กติ๊ก ที่อยู่ตอนนี้หนาวไหม จังหวัดนนท์เนี่ย
จังหวัดนนท์สามฤดูเลยค่ะพี่เอ๋
เอาเหรอสามฤดูนี่มะม่วงหรือหรือฝนเนี่ย
ใช่
เออ
ฝน
มะม่วงใช่ไหม สามฤดูเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวนะ
ใช่ค่ะ
อาอากาศแปร
สามฤดู
แปรปรวน เนี่ยตอนแรกพี่เอ๋อากาศจะนั่งไลฟ์สดตรงระเบียงบ้านที่มันเป็นบรรยากาศท้องฟ้าต้นไม้ใหญ่ๆแบบเยอะๆนะ แต่ไม่ไหวค่ะ ลมแรงมากตุ๊กติ๊ก แบบ
ที่นู่นน่ะเหรอคะ
ใช่แล้วที่เพชรหนาวมาก ที่แบบโอ้โห พี่เนี่ยอาใส่หมวกเนี่ยเห็นใส่หมวกแบบบาเลเก้เนี่ยนะหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มันคุมมันคุมหูกันหนาวได้ด้วย เออ ก็เลยแบบว่าเอามาใส่นะ หนาวมากๆ พี่เอ๋วาง
มีแต่คนบอกว่าพี่เอ๋แซ่บ
<laughs> จริงเหรอ
แต่งตัวแบบนี้ <laughs> จริงๆหนูเห็น
เออ <laughs> จริงๆแล้วเห็นในไหนอะในไลน์หรือในแชท Facebook
ในในแชทในแชท
จริงเหรอ คือในนี้มันไม่
ใช
มัน่ไม่วิ่งอ่ะ มันไม่ เราก็เลยไม่ได้เห็น ไม่ได้ทักทายใครๆที่มากกว่าเท่าที่เห็นที่หน้าจอเลย เหมือนตอนนี้เฟซมันจะอัพหรือยังไงไม่รู้ มันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเฉยเลย เออ โชคดีใช้ความเคยชินใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าแซบ แซบไม่เข้าตาก็ขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> รายการผีอะไรทำไมคนจัดรายการผีสภาพเป็นแบบนี้ นี่แหละ ชบาแก้วเป็นแบบนี้แหละจ้า <laughs> มาตุ๊กติ๊ก เดี๋ยวก่อนเราเปลี่ยนเรื่อง วันนี้ตุ๊กติ๊กมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนฟัง
ค่ะ คือวันเนี้ยหนูไป ได้ฟังเรื่องผีมาค่ะพี่เอ๋แต่ว่าเป็นจากลูกเพจคนนึงเขาชื่อคุณแก้วคุณแก้วเขาส่งเรื่องผีๆมาให้หนูมันเป็นเรื่องเรื่องแปลกๆค่ะพี่เอ๋ไม่เชิงผีหรอกเป็นเรื่องแปลก
ค่ะ ค่ะ เหรอ อ่ะ ไหนลองดูซิเรื่องแปลกของหนูเป็นยังไง
ใช่ คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ค่ะ
คุณแก้วเนี่ยเขาไปเยี่ยมคุณป้าที่บ้านเพราะว่าไม่ได้พบกันนาน
ค่ะ
แล้วด้วยตัวคุณป้าเนี่ยแกโดดเรียนภาษาจีนเนี่ยหายไปเลย
อืม
ก็เลยไปไปดูคุณป้าที่บ้านหน่อย
อืม
ปรากฏว่าไปเจอคุณป้าที่บ้านคุณป้าก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วในระหว่างที่กำลังกินข้าวกันอยู่เนี่ยก็นั่งเมามอยกันแล้วจู่ๆเนี่ยเรื่องผีมันก็โผล่มาได้ยังไงก็ไม่รู้
<chuckles> เออเออ
มันมีเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกชายของคุณป้าเนี่ย
ค่ะ
คุณคุณแก้วบอกว่ามันแปลกแล้วมันก็หลอนสำหรับสำหรับนางมากเลยเพราะนางไม่เคยได้ยินเรื่องประมาณนี้
ค่ะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าคุณเอ็กซ์เนี่ยลูกชายของคุณป้าเนี่ย
อืม
เขาเป็นวัยรุ่นประมาณยี่สิบกลางๆอะค่ะพี่ชอบ
ค่ะ
ขับรถเป็นชีวิตจิตใจเลยแล้วก็ชอบเที่ยวต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าไม่ขับรถยนต์ก็ต้องเป็นบิ๊กไบค์แล้วด้วยความที่เขาเป็นคนแบบมั่นใจเป็นคนเซอร์เซอร์อะค่ะฮิปฮิปอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาวัยรุ่นน่ะเขาก็เลยไม่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยความเชื่อเป็นศูนย์
อืม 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 ค่ะ
จนมันมีอยู่วันหนึ่งเขาได้ไปเที่ยวที่วิหารจีนแห่งหนึ่งที่พัทยาค่ะ
อ่า
วัดจีนแห่งเนี้ยเป็นวัดที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้
โอเค
คุณเอ็กซ์เนี่ยไปเที่ยวที่นั่นในระหว่างที่กำลังเดินชมนกชมไม้เนี่ยแกก็เดินถ่ายภาพไปด้วยค่ะแต่แล้วจู่ๆเนี่ยแกไปเดินเห็นว่ามีแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยใบหนึ่งเนี่ยมันตกอยู่ที่พื้น
ค่ะ อืม
แกก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อืม
แต่แล้วตรงนั้นก็ไม่มีใครด้วยอ่ะแกก็เลยเป็นคนเก็บขึ้นมาแล้วพอแกเก็บขึ้นมาเนี่ยแทนที่แกจะเอาไปหยอดตู้อะค่ะพี่แต่แกเอาไปทำอย่างอื่นนั่นก็คือแกไปซื้อเลมาถุงหนึ่งด้วยแบงค์ร้อยใบนั้นนั่นแหละ
อืม ค่ะ <chuckles> เออเออ
ในคืนนั้นเนี่ยคุณเอ็กซ์เนี่ยแกก็กลับมานอนที่คอนโดที่ในตัวพัทยาค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยแกบอกว่าปกติดีเลยกินอิ่มนอนหลับ
อืม
แต่กลางคืนเนี่ยอยู่ๆเนี่ยแกก็ได้ยินเสียงมันก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอะค่ะเหมือนมีใครมาค้นถุงขยะแล้วก็ไปโดนถุงพลาสติกอะค่ะพี่ที่มันเป็นเหมือนถุงถุงขนมอะ
อืม อืม ค่ะ
ทีแรกเนี่ยคุณเอ็กซ์แกก็คิดว่าหนูเปล่าวะ
อืม
แต่คิดไปคิดมาคอนโดกูก็ไม่น่าจะมีหนูนี่หว่า
อืมอืม
แล้วสักพักนึงเนี่ยเสียงมันก็ค่อยดังขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่
ค่ะ
ดังขึ้นมาจนทำให้แกเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาดู
ค่ะ
พอเปิดไฟมาเนี่ยก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยตีสามแล้วแถมไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย
อืม
มีเพียงแค่ถุงเลเนี่ยหล่นออกมาจากถังขยะ
อืมอืมอืม
ใจตอนนั้นน่ะแกก็ยังคิดแค่ว่าหนูป่ะวะหรือแมงสาบ
อือหือ
แต่พี่เอ๋หนูอะไรมันจะตัวใหญ่ขนาดนั้นคุ้ยถุงเลออกมา
ค่ะ
แล้วถุงเลเนี่ย คุณเอ็กซ์เขาก็ จัดการยัดลงไปในถุงถังขยะเหมือนเดิมค่ะแล้วก็กลับไปนอน
นั่นน่ะดิ อืมแล้วพี่กำลังจะถามเลยว่าการทิ้งถุงเลของคุณคุณเอ็กเนี่ยคือเขาไม่ได้วางทิ้งไว้แบบบนบนเขาก็คงต้องกดลงไปถูกไหม
คุณ ยัดลงไปอ่ะพี่เอ๋ใช้คำว่ายัดลงไปเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเออมันจะออกมาได้ไงเออเออเออ
คุณเอ็กซ์บอกว่าประมาณตีห้าเนี่ยแกตื่นเข้ามาห้องน้ำค่ะก็เดินงัวเงีย
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำพอทำธุระเสร็จแล้วก็ไปล้างมือเนี่ยตอนนั้นพอแกลืมตาขึ้นมาพี่
ค่ะ
แกบอกว่า แกเห็นซองพลาสติกใบหนึ่ง พับเป็นสี่เหลี่ยมเสียบอยู่ตรงก๊อกน้ำ
อืม
พอแกดึงออกมาปรากฏว่ามันคือถุงเลอีถุงเลถุงนั้นน่ะพี่
เฮ้ย เออ
แต่แกจำได้ว่าตอนตีสามแกยัดลงถังขยะไปแล้วนะ
เฮ้ย เออเฮ้ยแปลกแปลก
แล้วแกก็นอนอยู่คนเดียวด้วยอะประเด็นในห้องนั้นน่ะแล้วใครจะเอาถุงเลมาไปมานั่งพับแล้วไปยัดไว้ในห้องน้ำ
ค่ะ เออ
ตอนนั้นนะคุณเอ็กแกก็แปลกใจมากค่ะแกก็หยิบอีถุงเลอันนั้นออกมา
อืม
แล้วแกก็ยัดลงไปในถังขยะอีกรอบหนึ่ง
อืม
กะแกกะเลยว่าคราวเนี้ย กูคงไม่ละเมอหยิบออกมาจากถังขยะแล้วแน่ๆเนี่ยเพราะว่ายัดลึกเลยลึกสุดๆจนเมื่อสิบโมงเช้าของอีกวันหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
คุณเอ็กแกก็ตื่นนอนขึ้นมา คราวเนี้ยแกบอกว่า แกขยับลุกขึ้นมาเนี่ยมือไปจับโดนอะไรสักอย่างข้างหมอนค่ะพี่
ค่ะ
พี่เอ๋
เฮ้ย
สิ่งที่เขาจับโดนน่ะ มันคือถุงเล
อืมเฮ้ย
อีถุงนั่นแหละ
เฮ้ย
อีถุงเลเมื่อคืนน่ะ
<chuckles> เดี๋ยวก่อน
คุณเอ็กแกก็เลย
มันไม่รู้จะพูดคำไหนว่า เออ
คุณเอ็กแกก็เลยงงอีถุงเลถุงนี้อีกแล้วเหรอวะ
เออเฮ้ย
แล้วทำไมมันมาอยู่ข้างหมอนอยู่ข้างมือได้วะ
เออ
ทีเนี้ยแกเริ่มหลอนแล้วพี่แกนั่งทบทวนตัวเองเลยว่าแบบกูไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าวะ
อืม
ห้องนี้กูก็ซื้อมามือหนึ่งไม่มีคนตายแน่นอนเลยนะเนี่ยจะมีผีได้ยังไง
ค่ะ
จนสักพักหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
แก นึกขึ้นมาได้ว่าอีถุงเลเนี้ย แกเอาเงินที่เก็บได้จากที่วัดอะไปซื้อ
เออ เออ ใช่
แล้วมันก็เป็นแบงค์ร้อยอะพี่
อืม
คุณเอ็กซ์เนี่ยก็เลยเหมือนกับเริ่มพิจารณาตัวเองแล้วว่า เงินแน่เลยเป็นเงินแน่ๆ
อืม เพราะมันไม่มีอะไรที่ผิดปกติในวันนั้นนอกจากตรงนี้
ใช่
แล้วมันเป็นถุงเลที่ซื้อด้วยไง
ใช่ ใช่
เออ
คราวเนี้ยแกเอาถุงเลไปทิ้งถังขยะค่ะเสร็จแล้วก็เอาอีถุงขยะอันเนี้ยไปโยนออกไว้นอกคอนโดเลยคือทิ้งนอกคอนโดเรียบร้อย
ค่ะ อืม เออ
แล้วแกก็รีบขับรถเลยนะกลับไปที่วัดจีนวัดเดิม
ๆ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยแกก็ไปจุดธูปบอกเลยว่าเงินร้อยหนึ่งอะที่เก็บได้จากที่เนี่ยผมเอามาคืนแล้วนะ
อืม เออช
แล้วเขาก็หยอดตู้ลงไปอะค่ะพี่เป็นหนึ่งร้อยบาท
เออ
ที่กล่องบริจาคอะ
เชื่อไหม?
ถึงมันจะไม่ใช่แบงค์ร้อยใบเดิมอะพี่แต่ว่าเขาคืนเท่าตามจำนวนที่เขาเก็บได้
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอะค่ะพอมาเล่าให้คุณป้าฟังเนี่ยซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณแบงค์เนี่ย
ค่ะ
เออซึ่งเป็นซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณเอ็กซ์เนี่ย
คุณเอ็กซ์เออ
คุณแม่เขาก็เลยเล่าคุณแม่เขาก็เลยสันนิษฐานว่าอีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยที่ไปเก็บได้เนี่ยอาจจะเป็นเงินที่ใครสักคนหนึ่งเขาไปทำบุญแล้วมันปลิวหล่นมาหรือเปล่า
อืม มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ อืม
แล้วเราไปหยิบฉวยสิ่งนั้นนะคะพี่เอ๋มาเป็นของส่วนตัวมันไม่ได้
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเจตนาก็เถอะพี่เอ๋แต่ว่าเขาก็ต้องทวงคืนโดยการใช้ถุงเลนี่แหละเป็นตัวบอกอะค่ะพี่เอ๋
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณเอ็กซ์เนี่ยก็เลยบอกว่าพอเจอเรื่องแบบนี้ไปอะแกก็เลยเข็ดเลย
มันก็ อืม อืม
ถ้าเก็บเงินได้ในวัดอีกนะแกจะยัดลงกล่องเลยจะไม่เก็บกลับมาอีกแล้วก็จะเตือนใจทุกคนเลยว่าอีเงินบริจาคเนี่ยคือของที่คนเขามาทำบุญด้วยความตั้งใจให้เงินเป็นกุศล
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
เกิดเป็นสาธารณประโยชน์ห้ามให้ใครไปครอบครองเป็นส่วนตัวเด็ดขาด
อืม ค่ะ
ถ้าเอาไปแล้วต้องเอามาคืนแบบนี้แหละค่ะ
อืม โอ้โฮ
แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเรื่องนี้ไม่มีผีเลยแต่คุณเอ็กซ์บอกว่าโคตรหลอนเลย
อืม
ทั้งหลอนทั้งงง
อา
แค่ร้อยเดียวเองพี่เอ๋
ใช่
ไม่คิดว่าจะโดนตามขนาดนี้
ก็ <chuckles> ถ้าใคร ใครเป็นคุณเอ็กซ์อะ ลองนึกถึงตอนนั้นดิว่าเขาอยู่ในห้อง อยู่ในคอนโดคนเดียว อยู่ดี ๆ ไอ้ถุงเลเจ้ากรรมเนี่ย ขยับแล้วขยับอีก เปลี่ยนที่แล้วเปลี่ยนที่อีก แล้วอยู่คนเดียวอะ มันจะทำอย่างงั้นได้ยังไง ถูกเปล่าล่ะ
ใช่ใช่
เออ
คือทีแรกหนูเข้าใจว่าเขาเป็นคนละเมอหรือเปล่าแต่ว่าคุณเอกเขาไม่ได้เป็นคนขี้ละเมอค่ะพี่เอ๋
อือ ฮึ ๆ ค่ะ
เพราะงั้นอีถุงเลเนี่ยมันจะต้องขยับเองเพราะว่าเขาเป็นคนนอนแล้วหลับลึกไปเลยอ่ะจะตื่นแค่เฉพาะแบบเวลาเข้าห้องน้ำหรือว่าเวลาแบบนาฬิกาปงนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ อืม นั่นน่ะดิ คือมันไม่ใช่ผีนะ แต่มันเหมือนกับว่าถ้าเรา เรา เราพูดตามความเชื่อแล้วกัน อะไรก็แล้วแต่ที่มองไม่เห็นอาจจะทำให้คุณเอ็กซ์อะรู้สึกได้ว่าอย่าทำแบบนี้นั่นคือการเตือนเนาะ
ใช่ใช่
แล้วคือเงินเนี่ย
แล้ว
อ่ะเชิญค่ะเชิญเชิญเลยจ้ะ
ใช่ใช่ คือคือแล้วหนูเชื่อว่าคุณเอ็กซ์เนี่ยเขาไม่ใช่คนที่ไม่ดีค่ะพี่เอ๋เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วมีเจตนาไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะโดนหนักกว่านี้
อืม ใช่ใช่
หนูเชื่ออย่างนี้นะ
ก็คือพูดง่ายอ่ะเหมือนกับว่าไอเหมือนถ้าเราเนี่ยเราเดินไปตามถนนเราเห็นแบงค์ร้อยเนี่ยมันวางอยู่ร่วงอยู่ตรงถนนเอ๊ะซ้ายขวาไม่มีใครแล้วคือมันไม่มีใครจริงๆอ่ะหมายถึงถ้าเกิดเงินร้อยหนึ่งนะอ่ะเราอาจจะสามารถเอาโอเคเราหยิบขึ้นมาอาจจะใส่กระเป๋าไว้หรือถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะโลกสวยหน่อยเดินผ่านไปเราเห็นคนที่เขาเรียกว่าขอทานอย่างเงี้ยหรือคนแก่เห็นเด็กที่แบบว่าดูเขาเรียกว่าอะไรพเนจรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราก็อาจจะให้เขาไปก็ได้อันนี้คือโลกสวยนะแต่
ใช่ค่ะ
ของที่มันตกอยู่ในวัดอะ เราไม่รู้หรอกว่าเจ้าของคนนั้นน่ะเหมือนที่ติ๊กพูดอะเขาอธิษฐานอะไรเอาไว้ในแบงค์นั้นหรือ
ใช่
เป็นสถานที่ที่แบบ ไม่ควรหยิบฉวยอะ เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีเนาะจริงๆแล้วเป็นเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้จริงๆนะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นเรานะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเอ็กซ์ไม่ดีนะคือคนเราบางทีมันไม่ได้มันไม่ได้คิดเหมือนกันเสมอไปคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการมันสามารถเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยเราหยิบโอ้ยเงินในวัดเนี่ยเฮ้ยเอาไปทำบุญดีกว่ามันไม่ใช่ของเราไหนๆมันก็ไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไม่ต้องเอาเนาะ เออ
ใช่ค่ะพี่เอ๋
มันก็ได้สอนคุณเอ็กซ์ไปเลยนะว่าคราวหน้า <laughs> คราวหลังเห็นอะไรตกอยู่ตรงไหนนี่คืออย่าแตะต้องดีกว่าเราไม่รู้เจ้าของจริงคือใครเนาะ
แกเข็ดเลยอ่ะ
เอออันนี้นี่ตั้งชื่อเรื่องได้เลยนะเนี่ยผี Potato
<laughs>
เออ ได้เลยนะเนี่ยผี Potato ก็มาเออว่ะมันเป็นเรื่องแปลกที่มันร้องเฮ้ยอ่ะ เอ๊ะตอนที่หนูบอกว่าพี่เอ๋รู้ไหมพอช็อตสุดท้ายอะที่ว่าคุณเอ็กซ์ตื่นมาแล้วหันไปข้างๆรู้ไหมว่าเห็นอะไรพี่โคตรลุ้นเลยอะอย่านะอย่าให้เห็นแบบนึกภาพคนเหรอเด็กเหรอผู้หญิงเหรอ เปล่า
ถูกเลย
ถุงเลแม่เจ้าผี Potato อะไรกันนี่ เออแต่เอกขำอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอยู่ในเหตุการณ์นั้นอะมันไม่น่าขำนะคุณเอ็กซ์ขนหัวลุกได้เลยนะจ๊ะแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
เออค่ะนี่เรื่องราวของตุ๊กติ๊กมีประมาณนี้ถูกไหมคะ
ประมาณนี้ค่ะพี่เอ๋
เออค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็น ขนหัวลุกปนอมยิ้มปนขำๆเนอะเสียงขำเออมันก็แปลกดีอะแต่ก็ดีนะคะเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้จริงๆเราอย่าไปหยิบฉวยอะไรที่มันไม่ใช่ของของเราถึงแม้ว่าสิ่งของที่มันร่วงอยู่ตรงนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเป็นของใครช่างมันเถอะถ้าตราบใดมันไม่ใช่ของเรามันเรารู้อยู่ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราอ่ะเราอย่าไปหยิบฉวยดีกว่าอย่าไปเอามาเป็นของเราโดยที่หาที่มาที่ไปของสิ่งนั้นดีกว่าไม่ได้ดีกว่าเนาะ เออ
ถูกค่ะ
ถูกต้องเนาะนี่เรื่องราวประมาณนี้อ่าน้องตุ๊กติ๊กเดี๋ยวก่อนที่จะวางไปมีอะไรฝากกับรายการชบาแก้ว
จ๋า
Talking Ghost บ้างไหมจ๊ะเขินเหลือเกินพูดชื่อนี้
อ่า อ่า <laughs> ก็ฝาก ฝากช่องอ่า Facebook ค่ะพี่เอ
ค่ะ
ค่ะฝากช่อง Facebook ตุกติ๊กดุกดิกปิกเมืองผีด้วยค่ะ
อ่าค่ะ แล้วก็
แล้วก็ฝาก YouTube ค่ะ
จัดมาหมดเลยค่ะจัดเลยค่ะพูดให้หมดเลยพูดให้หมดเลย เออ
ฝาก YouTube ฝาก YouTube เป็นชื่อเดียวกันค่ะตุกติ๊กดุกดิกปิกเมืองผีตอนนี้กำลังทำเป็น
ค่ะ อืม
Pick a Card อยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักประมาณไม่กี่วันนี่แหละเดี๋ยวจะปล่อยเป็นพอดแคสต์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคัมภีร์มรกตค่ะ
ค่ะ อืมค่ะได้ได้เข้าไปนะคะเข้าไปติดตามไปชมกันว่าอ่าเพจใน Facebook นะคะตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีก็จะมีเรื่องราวผีๆเรื่องราวหลอนๆเนี่ยแหละมาลงให้เพื่อนๆพี่น้องได้อ่านกันแล้วก็จะมีภาพสยองสยองอยู่ในเรื่องราวด้วยโดยที่น้องตุ๊กติ๊กเนี่ยแหละเป็นคนทำเป็นคนจัดการเองทั้งหมดแล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันค่ะตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีเป็นการเปิดไพ่
ใช่
Pick a Card เกี่ยวกับเรื่องดูดวงนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องดูดวงเข้าไปได้เลยชบาแก้วบอกเลยว่าเป๊ะมากยิ่ง Pick a Card นะที่เป็นกองกองกองอย่างนี้นะคือให้เราเลือกในใจลองเข้าไปดูค่ะชบาแก้วเลือกทุก อี พี เฮ้ยมันใช่ตลอดเลยลองดูลองดูนะคะ เข้าไปติดตามได้เลยอ้าวและอีกอย่างหนึ่งน้องตุ๊กติ๊กเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าตุ๊กติ๊กว่างหรือสะดวกเราอาจจะมาเปิด
จ๋า
Pick a Card ในรายการชบาแก้ว Talking Ghost นะ
อ๋อ ได้ได้ค่ะพี่เอได้เดี๋ยวหนูไปหาหัวข้อมาให้
อืม ได้ค่ะสัปดาห์หน้านะจ๊ะเพื่อนๆอย่าอย่าลืมกันนะเอ่อกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอยดูนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเปิดไพ่
ได้ค่ะ
Pick a Card จากน้องตุ๊กติ๊กกันรับรองว่าเป๊ะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวน้องตุ๊กติ๊กจะไปหาหัวข้อในการเปิดไพ่กันนะคะเอ่อการเล่นเป็นยังไงการเปิดเป็นยังไงเราค่อยมาติดตามกันในวันพฤหัสหน้านะ
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องตุ๊กติ๊กมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เอ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ